สวัสดีครับนะครับ เพจคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับวันนี้ก็เจอกับพี่น้องสมาชิกเราชาวเครื่องเสียงอีกเช่นเคย นะครับช่วงค่ำๆนะครับผมของวันที่สี่นะครับเมษายนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับช่วงนี้เราก็จะอัปเดตสินค้ากันถี่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ยังขาดเหลือในส่วนของ อ่า power amp นะครับอ่าวันนี้นะครับมีเข้ามาแล้ว นะครับหนึ่งท่านสวยๆนะครับ อ่าใครที่นะครับผมสั่งจองวันนี้นะครับหรือพรุ่งนี้นะครับก็ ยังจัดส่งทันนะครับก่อนที่ขนส่งจะปิดนะครับใครสั่งช่วงนี้ก็ยังทันใช้งานในช่วงของ อ่าเทศกาลปีใหม่อยู่นะครับมานะครับผมวันนี้นะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับทุกครั้งเลยนะครับผมฝากพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกด ติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับทั้งสองช่องทางด้วยแล้วกันเนาะนะครับช่องทางเพจตอนนี้มีปัญหานะครับผมอัปเดตสินค้าไม่ได้เลยนะครับฝากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับเข้าไปกดติดตามทางช่องทาง Facebook แล้วกันเด้อนะครับ Facebook ก็คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ตามนี้เลยนะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งเด้อนะครับ อ่ะนะครับเรามาดูสินค้าวันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับเป็น power amp ประกอบจากค่าย Amphase นะครับตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าหนักมากพี่น้องนะครับเออ นะครับยกสองคน นะครับค่อยขึ้นมานี่ได้ <laughs> นะครับดูหม้อแปลงเลยพี่น้องนะครับท่านนี้หนักสี่สิบกว่ากิโลนะครับ หนักสี่สิบกว่ากิโลนะครับ อ่าส่วนกำลังวัตต์นะครับผมผมไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะแต่พูดถึงเรื่องน้ำหนักนี่โอ้นะครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันลูกใหญ่ นะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วได้ channel ละสองดอกเลยนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับผมจัดมาแบบใหญ่ๆบิ๊กๆเลย นะครับทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับหน้าสองตัวหลังสองตัว นะครับกล่องก็ขนาด สาม ยู นะครับ ลึกก็น่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ที อาร์ ทั้งหมดฝั่งละสิบสองคู่ นะครับยี่สิบสี่ตัว นะครับแต่หม้อนี่นะครับภาคจ่ายไฟนี่โอ้พี่น้องครับใหญ่มากเลย นะครับใหญ่ๆบิ๊กๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หา power amp ขับเบสอยู่ นะครับท่านนี้ไม่ผิดหวังนะครับราคาที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ แปดพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับนี่ครับภาคสัญญาณ input นะครับก็ มีเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับมีทั้งแบบแจ็คสัญญาณแบบแจ็ค phone นะครับแล้วก็มีทั้งแบบ อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับก็เลือกใช้งานได้ตามหน้างานได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายสัญญาณลำโพงนะครับมีทั้งแบบดำแดงแล้วก็แบบ Speakon นะครับนี่สายไฟออกจากตัวเครื่องนี่ใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับหูจับมีทั้ง ด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้า นะครับดูแล้วน่าจะเป็นคลาส เอ บี นะครับซึ่งขับได้ทั้ง เบสแล้วก็กลางแหลมนะครับอ่ะนะครับรุ่นใหญ่นะครับผมนานๆนะครับมาทีนะครับอของดีนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับไม่มีจี้ไม่มีฮัมนะครับอ่าลองเบื้องต้นคือ นะครับเสียงดีเลย นะครับใครที่ ยังขาดนะครับในส่วนของ Power Amp ขับเบส นะครับก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับอ่ะเรามาทดสอบกันเลยนะครับเปิดเครื่องนะครับปั๊บ อ่ะ นะครับ ระบบดีมากนะครับอ่าระบบดีมากนะครับก่อนอื่นดูที่พัดลมเลยนะครับสี่ตัว นะครับหมุนปกติดีนะครับทั้งสี่ตัวนะครับหลังสองหน้าสองนะครับชนิดที่หนึ่งเป็นสิบห้านิ้วสองใบนะครับ ที่สองนะครับ
เรียนเชิญครับพี่น้องผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลครับผู้อยู่ในบ้านเดี๋ยวเวียกแล้วงานนะครับเรียนเชิญรวมกับวันแห่นะครับงานบุญมหากฐินนะครับวัดป่า โนนนางชื่นนะครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะครับขอบคุณทีมงานสร้างโต่งสแตนเลสนะครับขอบพระคุณพี่น้องผู้มาร่วมการร่วมงานบริเวณสุขุมสมุนขอบคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับช่างต้นสแตนเลส เปิดโอกาสของเรา ที่เด็ดมือของไฟวันชัยดิโอ มารับใส่พี่รับใส่น้องครับ
โอเคนะครับผมก็นะครับผมปกติดีนะครับการใช้งานนะครับต่างๆนะครับผมเสียงดีนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับของใหญ่ของหนักนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับสั่งวันนี้นะครับยังทันใช้งานในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับผมแต่ช้ากว่านี้นะครับอาจจะไม่ทัน นะครับผมอ่ะนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับอ่าตั้งแต่หม้อแปลงนี่ก็ลูกละสี่ห้าพันแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับใครที่ต้องการอยากไปโมเพิ่มเติมให้มันแรงนะครับผมก็นะครับโมได้เลย นะครับแต่เท่านี้ก็ถือว่าข้างละสองก็ขับได้นะครับเล่นได้เลยนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้าจากทางร้านด้วย นะครับส่วนเรื่องของโน้ตบุ๊กนะครับพร้อมโปรเจกต์โซน่าคาราโอเกะ นะครับอ่าหลายท่านที่สั่งจองกันเข้ามานะครับวันนี้นะครับเราทยอยจัดส่งให้ครบทุกท่านแล้ว นะครับอ่าใครที่อยากจะได้ นะครับใช้งานก่อนในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับรีบๆโทรมานะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับอ่ะนะครับผมอย่าลืมแล้วกันนะครับใครสนใจนะครับ Power Amp ท่านนี้นะครับติดต่อสายตรงหรือแอดไลน์ได้นะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลย ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับแอดไลน์ก็เบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขอประทานอภัยด้วยละกันนะครับผมจากลากันไปครับพี่น้องครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ